เลือกคนมาอาสาสร้างแปลงเมืองให้เฮืองหุงอย่าเลือกคนขี้ข้านเมืองบ้านบ่หุงเฮืองพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยฮัลโหลฮัลโหลกราบสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเสียงจากประชาสัมพันธ์หมอมิลิณเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามอาสาลืมหันมื้อนี้มีเรื่องสิมาเว้าสู่ฟังเป็นเหตุอีหยังจังได้ลงสมัครสอบจ.หมอมิลิณเพิ่นมีนโยบายนำเสนอโครงการต่อสภาสอบจ.เพื่อของงบประมาณมาให้พี่น้องอำเภอนาจะหลวยของเฮามีคำถามจากพี่น้องสจ.มีหน้าที่หยังแน่หมอมิลิณเบอร์สามเบอร์สามอาสาลืมล่ะสิเว้าสู่ฟังหนึ่งหน้าที่ของสจ.เข้าไปออกข้อบัญญัติกติกาต่างๆในสภาอบจ.เพื่อของงบประมาณออกมาสู่พี่น้องเฮาสันตัวเลือกเข้าไปที่ละเบอร์สามสจ.มิลิณสิเฮ็ดให้เบิ่งเบอร์สามเบอร์สาม สองมีหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยให้กับพี่น้อง สามข้อนี้สำคัญปกป้องผลประโยชน์ของอำเภอนาจะหลวยเฮาซึ่งเป็นเงินภาษีของพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮางบประมาณต่อปีโดยเฉลี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านต่อปีสี่ปี เจ็ดพัน กว่าล้านหมอมิลิณเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามจำแน่อาสาลืมสิขออาสาเข้าไปเบิ่งผลประโยชน์ของพี่น้องว่าสิได้จักบาทหมอมิลิณเบอร์สามเบอร์สามมีโครงการฟื้นฟูสุขภาพพี่น้องอำเภอนาจะหลวยเฮาเส้นเบาหวานความดันไตวายตายไว้ ตายย้อนยานี่ก็เป็นปัญหาหนึ่งของพี่น้องบ้านเฮาเรื่องสุขภาพเพราะฉะนั้นหมอมิลิณเบอร์สามเบอร์สามจังอยากเข้าไปเป็นสจ.เพื่อของบประมาณออกมาเฮ็ดโครงการให้พี่น้องสันตัวเอาอาสเริ่มหนึ่งกุมภา เข้าคู่หากาเบอร์สามเบอร์สามหมอมิลิณเบอร์สาม เบอร์สามเบอร์สามเป็นความหวังของพี่น้องน่าจะรวยอาสลืมล่ะเข้าคู่หากาเบอร์สาม เบอร์สามเนื้อพี่น้องนี่